สวัสดีค่ะ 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 ช่อง9กับตะวันนะคะ วันนี้ตะวันจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเอาช่องของเราไปใส่ในช่อง Fc หรือว่าเอาไปห้อยท้ายไว้เนาะทำยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้ตะวันจะมาแนะนำนะคะ พร้อมทั้ง การนะคะ ลองทำให้ดูด้วยนะคะทุกคนนะ แล้วก็ทำในมือถืออย่างเดียวนะคะวันอย่างหนึ่งพ่อแม่พี่น้องหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณลุง หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ อาจจะทำได้ง่าย ๆ เหมือนกันนะคะทำในมือถือนะทุกคนโอเคงั้นก็มาเริ่มกันเลยนะคะ
ตอนที่เรายังไม่ทำนะคะ ช่องของเราก็จะยังไม่มีอะไรเลยนะคะ เช็คดูได้นะคะ เห็นไหมคะ ว่างเปล่าเลยนะคะ โอเค เรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ให้เข้าไปที่โปรแกรม Google Chrome นะคะ ทุกคน Google Chrome นะคะ พอคลิกเข้ามาก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ทุกคนบางท่านก็อาจจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ แต่ว่าก็จะคล้ายๆแบบนี้นะคะ ทุกคนจากนั้นเราก็พิมพ์คำว่า YouTube Studio นะคะ YouTube Studio นะทุกคนนะ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็กด Enter ได้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋ากด Enter ได้เลยนะ พอมาหน้านี้นะคะ อันแรกมันก็จะขึ้นคำว่า YouTube Studio ใช่ไหมคะ ให้ทุกคนกดค้างนะคะ ทุกคนกดค้างนะคะ แล้วจากนั้นเขาก็จะขึ้นคำว่า Open New Tab หรือว่าเปิดหน้าต่างใหม่นะคะ ให้กดนะคะ อันแรกนะคะ จากนั้นให้ไปกด ดูตรงที่เรากดหน้าต่างไว้เมื่อกี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทุกคนอย่าไปดาวน์โหลดแอปนะคะ เพราะว่าการทำ ห้อยท้ายเนี่ยคือเราไม่ต้องทำผ่านแอป เพราะว่าทำผ่านแอปไม่ได้นะ ให้กดคำว่าใช้สตูดิโอต่อนะคะ ใช้สตูดิโอต่อนะคะทุกคน จากนั้นมันก็จะเข้ามา หน้าสตูดิโอของเรานะคะ ถ้าไม่ใช่ช่องที่เราอยากจะทำนะคะ ให้ไปเปลี่ยนบัญชีนะคะ ทุกคน ให้ไปเปลี่ยนบัญชี ให้คลิกตรงรูปโปรไฟล์ของเรา มุมขวาบนนะคะ ทุกคนจะเห็นรูปโปรไฟล์ของเราอยู่นะคะ คลิกเลยค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นคำว่าสลับบัญชีนะคะ ทุกคนสลับบัญชีนะ ให้กดคำว่าสลับบัญชีนะคะ พอกดคำว่าสลับบัญชีมันก็จะขึ้นบัญชีที่เราอยากทำนะคะ ทุกคนก็กดบัญชีที่เราอยากทำเลยค่ะ จากนั้นมันก็จะพามาหน้านี้นะคะ ก็คือหลังบ้านของบัญชีที่เราจะทำนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะนี่ก็คือ เขาเรียกว่าหลังบ้านนะคะ จากนั้นให้เลื่อนมามุมซ้ายนะคะ ทุกคนจะเห็น สัญลักษณ์ไม้กายสิทธิ์นะ <laughs> ไม้กายสิทธิ์หรือว่าการปรับแต่งหรือว่า custom ในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ทุกคนกดเข้าไปเลยค่ะพอกดแล้วมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าปกของช่องเราได้ เปลี่ยนรูปภาพของเราได้ เปลี่ยนชื่อของเราได้ แล้วก็header ของชื่อของช่องของเรานั่นเองนะคะ ทุกคน หน้านี้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะเปลี่ยนอะไรใด ๆ ก็ตามก็เปลี่ยนที่หน้านี้ได้เลยค่ะ แต่วันนี้เราจะมาทำช่อง ห้อยนะคะ ดังนั้นเราจะไม่ทำหน้านี้นะคะ เราจะทำเมนูถัดไปนะทุกคนนะ การทำช่องห้อยท้ายก็จะไปที่ Home Tab นะคะทุกคน กด Home Tab ก็จะมาหน้านี้ค่ะ ตอนแรกก็ยังทำอะไรไม่ได้ ให้ไปกดเลื่อนตรงนี้ให้มันเป็นสีชัดเจนก่อนค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะทุกคนเลื่อนมานะคะ นี่เห็นไหมคะ ให้มันเป็นสีชัดนะคะ แล้วจากนั้นนะคะทุกคน แล้วจากนั้นก็มาเพิ่มส่วนนะคะ หรือว่า add action นะคะทุกคน กด add action แล้วนะคะ มันก็จะมีเมนูลงมาแบบนี้นะคะ ให้เลือกตัวรองสุดท้ายนะทุกคน เลือกตัวรองสุดท้ายค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ รองสุดท้ายนะจ๊ะ พอกดแล้วนะคะ ก็จะมาหน้านี้เลยค่ะทุกคน อันแรกนะคะก็จะให้เราตั้งชื่อนะคะ section title หรือว่าคำคล้ายๆกับว่าคำพูดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ให้เราพิมพ์อะไรก็ได้นะคะ เช่นช่องแนะนำหรือว่าช่องของฉัน ช่องเพื่อนหรืออะไรต่างๆนานา แต่ว่าตะวันจะใส่คำว่าช่องแนะนำนะคะ แล้วให้มาพิมพ์ตรงที่มันเป็นสัญลักษณ์ค้นหานะคะ ให้ลงชื่อช่องของเราหรือว่าช่องของเพื่อนที่เราอยากจะแนะนำนะคะ เช่นตัวตะวันเองจะใส่คำว่า9ตะวันนะคะ9กับตะวันนะคะ อันนี้เป็นช่องของตะวันเองนะคะ ทุกคน จากนั้นนะคะ ถ้าเจอแล้วก็กดติ๊กนะคะ ทุกคนเนาะ พอกดติ๊กแล้วนะคะ ช่องที่เราติ๊กนะคะ ก็จะไปโผล่ที่ด้านขวามือนะคะ อันนี้ก็คือโผล่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ถ้าเราพอแล้วก็ทำแค่นี้ก็พอแล้ว ก็ให้กด Done นะคะ แต่ว่าถ้าเรายังมีอีกช่องหนึ่งนะคะ หรือว่าเรามีหลายช่องเราก็ลบออกแล้วก็ค้นหาตรงฝั่งทางนี้นะ ฝั่งซ้ายนะคะ ให้ค้นหาตรงฝั่งซ้ายอ่ะพอได้แล้วเราก็ติ๊กอีกนะคะ ช่องที่เราติ๊กนะคะ มันก็จะไปอยู่ฝั่งขวามือเห็นไหมคะ โอเค ถ้าสมมุติว่าเราพอแล้วนะ เรามีแค่2ช่องนะ ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ทุกคน เลื่อนลงมาข้างล่างเลยค่ะ มันจะมีคำว่าเสร็จสิ้นหรือว่า done นะคะ ให้กดคำว่า done นะทุกคนนะ พอกดคำว่า done หรือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นมุมบนขวานะคะ เพิ่มมีคำว่า Publish นะคะ หรือว่าเผยแพร่นั่นเองนะคะ ทุกคนเนาะ มีคำว่า Publish หรือว่าเผยแพร่นะคะ ให้กดคำว่า Publish นะคะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะคะ ทุกคน พอเรากลับไปดูที่ช่อง YouTube ของเรานะคะ เราก็จะเห็นคำว่าช่องแนะนำแล้วก็ช่องที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครที่ยังไม่ซับก็อย่าลืมซับให้ตะวันด้วยนะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ